สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลในอาเซียนมาฝากกัน กับประเด็นดราม่าในกลุ่มแฟนฟุตบอลชาวอาเซียน หลังจากที่ล่าสุดนั้น เจ้าภาพอย่างประเทศเวียดนามได้มีการแบ่งโถในการจับสลากแบ่งสายของศึกฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ให้ทีมชาติไทยของเราไปอยู่ในโถที่หนึ่งเช่นเดียวกับทีมชาติเวียดนาม อันจะทำให้ทั้งสองชาติจะไม่มีทางที่ได้พบกันในรอบแบ่งกลุ่มอย่างแน่นอน ซึ่งจากผลการแบ่งโถที่ออกมาแบบนี้ มันก็ได้สร้างความไม่พึงพอใจให้กับแฟนฟุตบอลชาวอาเซียนกันอยู่มากพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลของทีมรองแชมป์เก่าอย่างชาว Indonesia ที่พวกเขามองว่าทีมชาติของพวกเขาควรที่จะอยู่ในโถที่หนึ่งมากกว่าทีมชาติไทย พร้อมกับยังตั้งข้อสงสัยด้วยว่าเวียดนามทำแบบนี้เพราะว่าต้องการหนีทีมชาติไทยหรือเปล่า ซึ่งแฟนบอลชาวอาเซียนเขาจะคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกได้มาคอมเมนต์ถึงการแบ่งโถของเจ้าภาพเวียดนามว่า นี่มันผิดพลาด Indonesia ควรที่จะต้องอยู่ในโถที่หนึ่งกับเวียดนาม เช่นเดียวกับชาวอินโดคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า นี่มันพิลึกซีเกมปี สองพันสิบเก้า เวียดนามนั้นชิงกับ Indonesia แต่ทำไมทีมชาติของเราถึงอยู่ในโถที่สอง เหงียนนั้นเกรงกลัวไทย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองเรื่องนี้ต่อไปว่า มันเห็นได้ชัดเลยนะว่าเวียดนามได้แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าไม่ต้องการพบกับทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่ม ส่วน Indonesia ก็จะไม่พบกับมาเลเซียด้วย แต่ถ้ายึดกันตามผลในปี สองพันสิบเก้า Indonesia ก็ควรที่จะอยู่ในโถที่หนึ่งกับเวียดนาม ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็มากล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ว่า นี่มันไม่ใช่การจัดทีมวางจากอันดับในครั้งก่อน มันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพซะมากกว่า เป็นไปได้ว่าเวียดนามนั้นเกรงกลัวที่จะเผชิญหน้ากับทีมชาติไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งชาวอินโดที่ได้มาบ่นด้วยความข้องใจอีกด้วยว่า ทำไมนะเราถึงต้องอยู่ในโถที่สอง ผมหมายความว่าในซีเกมครั้งก่อน ทีมชาติไทยไม่ผ่านแม้กระทั่งรอบแบ่งกลุ่มไม่ใช่หรือ นี่มันไม่ make sense เลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นแฟนบอลชาวเมียนมานี่ก็ได้มาบ่นด้วยครับว่า ทำไมกัน ในครั้งก่อนเมียนมานั้นได้อันดับที่สามนะ ในขณะที่มาเลเซียและไทยอยู่กันในรอบแบ่งกลุ่ม ทำไมพวกเขาถึงได้อยู่ในโถที่สูงกว่าเมียนมา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาบ่นด้วยว่า รองแชมป์ซีเกม สองพันสิบเก้า อยู่ในโถที่สอง แต่ว่าไทยและมาเลเซียอยู่แค่รอบแบ่งกลุ่มแต่ได้อยู่ในโถที่หนึ่งและสอง ในขณะที่เมียนมาและกัมพูชาไปถึงรอบรองชนะเลิศในครั้งก่อน แต่พวกเขากลับอยู่ในโถที่สาม ในขณะที่คนต่อมานี่ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า โถที่หนึ่งเนี่ยมันควรที่จะเป็นทีมเจ้าภาพกับทีมแชมป์เก่านะ แต่เวียดนามนั้นเป็นทั้งเจ้าภาพและก็แชมป์เก่า ดังนั้นมันจึงควรให้รองแชมป์เก่าขึ้นมาอยู่ในโถที่หนึ่ง หรือว่านี่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเวียดนามไม่ต้องการที่จะพบกับทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มหรือเปล่า แต่จากตรงนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามที่ได้มาคอมเมนต์ชี้แจงถึงการแบ่งโถของเจ้าภาพในครั้งนี้ว่า นี่มันเป็นการอ้างอิงจากเรื่องความสามารถของทีม เช่นเดียวกับชาวเวียดนามคนต่อมาที่ก็ได้มองถึงการแบ่งโถในครั้งนี้ว่าผมคิดว่ามันเป็นเพราะทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคนี้เช่นเดียวกันกับเวียดนามดังนั้นมันจึงสมเหตุสมผลที่จะวางไทยไว้ในโถที่หนึ่งกับเวียดนาม แต่อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นแฟนบอลชาวอินโดก็ยังได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่าผมคิดว่าเวียดนามไม่ต้องการเจอกับทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มต่างหากนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมทีมชาติไทยถึงได้อยู่ในโถที่หนึ่งกับเจ้าภาพซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า เวียดนามนั้นเกรงกลัวว่าจะต้องไปอยู่ในกลุ่มที่ยากนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงแบ่งโถออกมาแบบนี้ ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มองการแบ่งโถแบบนี้ด้วยว่า ดูเหมือนว่าทีมชาติเวียดนามจะกลัวทีมชาติไทยมากกว่าทีมชาติ Indonesia นะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองเรื่องนี้ว่านี่มันเป็นกลอุบายของทีมเจ้าบ้านที่จะต้องการหนีทีมชาติไทยผมจึงหวังว่า Indonesia ของเราจะได้อยู่กลุ่มเดียวกันกับเวียดนามอีกครั้งและก็สามารถคว้าแชมป์กลุ่มได้อีกครั้ง เหมือนอย่างใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับในขณะที่ชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่าเจ้าภาพเนี่ยดูเหมือนว่าจะกลัวการต้องอยู่กลุ่มเดียวกันกับทีมชาติไทยนะ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าทีมชาติ Indonesia จะได้ไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับทีมชาติเวียดนามแล้วเราก็เป็นแชมป์กลุ่มได้และเวียดนามจะได้เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมชาติไทยและพวกเขาจะได้ตัวซันส่วนคนต่อมาก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า มันค่อนข้างแปลกพิลึกนะที่ผู้จัดได้วางทีมชาติไทยในโถที่หนึ่งเพราะจากผลงานครั้งที่ผ่านมาไทยควรที่จะอยู่ในโถที่สองหรือสามเท่านั้นแต่นี่มันคือซีเกมที่ทุกอย่างมันมักจะขึ้นอยู่กับทีมเจ้าภาพและมันก็ได้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ซีเกมมันเป็นการแข่งกีฬาที่ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเซอร์ไพรส์อะไรเลยกับการแบ่งโถแบบนี้ส่วนคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ซีเกมนั้นเป็นการแข่งขันกีฬาที่มันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพมันไม่ได้มีมาตรฐานที่แน่นอนเลยนั่นจึงทำไมวงการกีฬาอาเซียนถึงถูกภูมิภาคอื่นทิ้งไว้ข้างหลังแค่ดูจากในครั้งก่อนๆสิ กีฬาที่เอามาแข่งขันกันมีแต่ให้ผลประโยชน์ไปที่เจ้าภาพ แต่จากตรงนี้ความคิดเห็นต่อมาที่เป็นแฟนบอลชาวเวียดนามก็ได้มาแสดงความคิดเห็นในเชิงตัดพ้อถึงเรื่องนี้ว่า เราน่าที่จะให้ทีมชาติไทยไปอยู่ในโถที่สามหรือสี่ซะนะพวกเพื่อนบ้านจะได้แฮปปี้กันการเอาทีมชาติไทยมาวางอยู่ในโถเดียวกับเรามันเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจ เราทำให้มันถูกมองว่าเรานั้นเกรงกลัวที่จะพบกับทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่ม แต่ขอโทษเถอะนะถ้าเพื่อนชาวไทยมองดูกันแต่ในอดีตอยู่ตลอดพวกคุณจะไม่มีทางที่พัฒนาไปได้ตลอดกาล ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาวอาเซียนที่หลายคนนั้นเป็นชาว Indonesia ที่มีต่อการจัดทีมวางก่อนการแบ่งสายของศึกฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมของเจ้าภาพเวียดนามที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ โดยการจับสลากแบ่งสายจะมีการจัดขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ หก เมษายนที่จะถึงนี้ ก็มารอดูกันครับว่าทัพช้างศึกของเราจะได้อยู่ร่วมกลุ่มกับชาติใดบ้างในศึกซีเกมครั้งนี้ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ